We need to protect the biohazard container. Secure the room.
ผมมึงติดไปนิดจริงดิโอเค โชว์ครับมาจับโดนหน่อย
OpFor located the biohazard container.
ได้แล้วหนึ่งตัวรอแป๊บหนึ่งกระสุนหมดไอ้เหี้ย ไหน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 
มันไปแล้ว
อยู่นี่แล้ว ดักไว้แล้วหยิบไม่ได้ด้วย เสียจุยนะครับ
เดี๋ยวมึง barricade ก่อนไหม
เฮ้ยเอา
5 seconds and counting.
อุปกรณ์ก็อยู่ตรงนั้นอยู่เลยไม่เป็นไร โดนหนึ่งตัวเอาอะไรมาก
เออ จริงๆไว้เดี๋ยวมันก็มีตัวหนึ่งมาโง่ให้มึงเองนั่นแหละ
Container.
สวัสดีครับผมชื่อเวสวูด บนหัวแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยโดนหมด
อุ้ยลากหัวไม่ทัน
ระวังหลังด้วยนะเว้ยห้องหลังอ่ะ เดี๋ยวกูโดนไปเช็คให้ ได้อยู่ ระวังด้วย มอนจันนี่
ปิดประตูที่นี่ทิ้งก่อน หนึ่ง
มีโดนมาตรงกูอะ
15 seconds left.
สอง
One OpFor remaining.
ระวังประตูนี้แหละกูโดนดูอยู่
10 seconds to go. They've ceased attempting to secure the container.
ทางนี้
5 seconds left. OpFor
ไม่ตายเฮียยิงไม่ตาย
friendly, last operator
ไปทางนั้นแหละประตูนั้นแหละ
Prevent further access to the bio.
ว้า วสวยสวยเว้ย
Hostiles eliminated.
ยัดเก้ the bag the bag
To its location and defuse it.
กูต้องฝึกเล่นปืนเฮียนี่เลยวะ
กูจะบ้าตาย นะไปตายโง่ๆซะหน่อย ให้โลกมันได้รู้
หาให้รู้มันได้โล่
อืม
Terminator on the window.
อืม
พี่เองครับน้อง พี่เองลบลบลบ
อ่ะโชว์อ่ะโชว์อ่ะไหนไหนไหนขอดูหน่อยครับพี่ พี่ยังไงครับพี่ โอ้โห
นี่ไง เป็นไง
ผมก็หล่อเลยพี่ พี่นี่ไอดอลผมเลยเนี่ย สัตว์ยิงไม่ได้
ระดับพี่ไอ้น้อง
ไหนไหนพี่ช่วยตัวให้ผมดูหน่อยพี่ ช่วยผมดูหน่อย
น้องโผล่มากันไอ้สัตว์ ไปอะไรเหี้ยไปเป็นเพื่อนอยู่นี่ก็ได้ ดาวรุ่งพุ่งแรง
นี่ไงได้ตัวหนึ่งแล้ว
โผล่มาจองแป๊บนึง
เนี่ยได้ตัวหนึ่งละผมได้ตัวหนึ่งแล้วพี่ ผมต้องทำไงต่อพี่
เฮ้ยรอบนี้มันดูมีความหวังว่ะ
OpFor last stop standing.
ไม่เอาโจโจไม่เอานะโจโจไม่เอานะ
เฮ้ย
มีความหวังแล้วให้แล้วจากไปอะ
You have been spotted.
cover หน่อย cover หน่อย
Place the clear shield.
แป๊บนึงแฮกโทรศัพท์อยู่ ฮอแฮกแฮกแวบปิ้งคนตายมีประโยชน์
Bomb diffusion initiated. Protect the defuser.
อ้าว
ทำไมวะกูแหลกจังวะ
Neutralized. Mission successful.
เชี่ยพลังปิงไอ้เหี้ยช่วยชีวิตกู
รอบนี้มันดูมีความหวังขึ้นมาแล้วยูเอ
เย่ ไอ้เหี้ย กลัวมันน่าจะเข็ดกันแล้วอะโจไอ้คนที่มันมาใส่เนี่ยมาล่อเราอะ ใช่ไหมใช่ไหม เออ
White shield on the window.
You located the bomb.
อ้าวห้องเดิมไอ้สัส เอา ไอ้เหี้ยเกม
รักดีเสียงตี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 เรียบร้อยไอ้เหี้ย
โทรดิโทรดิโทรหาแม่ดิสั่งพิซซ่า มึงอย่าโทรตรงนี้ดิไอ้เหี้ยมันน่ากลัวไอ้สัส มีเสียงไหม
ตามเพื่อนเนี่ย ไอ้เหี้ยมันจะรอดเหรอ <laughs> ตามมึงตามเพื่อนดีวะ
กูกับเพื่อนใครดีกว่ากัน ไอ้เหี้ยโดนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่โชว์ช่วยผมดูหน่อยครับพี่ สักตัวสักตัว เย็นเค
พอไอ้เหี้ยจะตายสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยนั่นตัวเซลนั่นตัวเซลนั่นตัวเซล
เรียบร้อยอายุเด
ไม่เป็นไรกูมีเยอะกูแถมซื้อดึกแถมหนึ่ง
โอ้ ยเหี้ย ท่านกูเรียกว่าเหี้ยจริงๆเหี้ยจริง
อยู่ด้านในอ่ะมันอยู่ด้านใน แม่งเอ้ยมันพังไปแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป กูใจเย็น
วางไอ้สัตว์ มึงเอาโล่มามึงเอาโล่มาไหมน่ะ
โล่มันแตกไปแล้ว
The defuser is no longer in possession.
ทางเดียว นะโมพุทธายะ ใหญ่ ระวังระวังระวัง หลังอ่ะหลังมีอ่ะ
The defuser has been secured.
อุ้ย
ถอยถอย
You have located a bomb.
อุ้ยอุ้ย
The last operator standing.
เอาไม่ ต้อง
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยวันดีฟิวอยู่
15 seconds. 10 seconds remaining.
คุ้ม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 
Defuser is active. Protect at all costs.
เอ้ย
Op 4 eliminated.
ให้มันได้อย่างงี้สิวะ
มึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
ไหนไหน
นี่ยิงนินละหมอกนี่
มันจะตายมันจะแพ้เพราะทีมเรานี่แหละไอ้สัตว์ อ๋อแตก โอ้มึงก็ไม่ยิงมันให้ตายนะ <coughs> เอาเรื่องเอาเรื่องยังไงเหลือจังหวะนี้เหลือกี่ตัว เฮ้ยเหลือตัวเดียว
Op 4 last stop standing.
เออ
Four eliminated.
ว้า
กว่าจะชนะไอ้เหี้ยแต่กูตายฟรีเนี่ยไอ้สัตว์ไม่เอา
ลิฟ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 แม่ง
ลิฟแม่มึงอ่ะ มึงเคยเห็นไหมไอ้เหี้ยหูชมพูที่หนึ่งไอ้สัตว์